ฝนตั้งท่ามา แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าเนาะ ปีนี้เป็นปีที่ อากาศร้อนรุนแรงมากจริงๆ ต้นกล้วยก็เสียหายไปหลายต้น พวกนี้ก็คงไม่ไหวแล้ว เพราะว่า ต้นลีบมาก ใบก็แห้งเหี่ยวหมดเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รดน้ำนะ แต่ว่าอากาศมันร้อนจัด ใบกล้วยมันเป็นใบไม้ขนาดใหญ่ก็รับแสงแบบเต็มๆเลย มันก็เลย คายความชื้นรวดเร็วมาก จนระบบรากเนี่ยมันดูดน้ำเข้าไปชดเชยไม่ทัน มันก็เลยใบไหม้ แย่หมดเลย ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ ไม่มีระบบน้ำหยดช่วยนะ ก็จะแห้งแล้งมาก แต่อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นฝั่งที่ มีระบบน้ำหยด แล้วก็มีการ ปูผ้าโรยกรวด ช่วยเก็บความชื้นเอาไว้ คือที่จริงแล้วตอนที่ทำครั้งแรกนะเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นเท่านั้นเอง แต่ปีนี้ถือว่าโชคดีจริงๆ เพราะว่าพอมี กรวดโรยอยู่เนี่ย แล้วก็มีผ้าปูรองอยู่ข้างล่าง มันกลับเป็นระบบที่ช่วย รักษาความชื้นได้ดีมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราขุดลงไปเนี่ยข้างล่าง เราจะเห็นผ้า ที่ไว้กันหญ้าเนี่ยปูอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้เป็นผ้าที่กันหญ้า แต่เวลาจับดูเราจะรู้เลยว่ามันยังคงมีความชื้น อยู่ข้างใน ก็ถือว่าโชคดีมากเลยที่ต้นไม้แถวเนี้ย ยังสามารถที่จะเก็บรักษาความชื้นเอาไว้ แล้วก็ เติบโตผลิดอกออกผล แบบน่าชื่นใจอ่ะ ก็ตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเห็นที่อื่นเขาบอกว่า มันแทบจะไม่มีลูกไม่มีอะไรเลย แต่ว่า ในบริเวณนี้ โอ้โห เยอะแยะหมดเลย ได้ผลผลิตออกมาค่อนข้างดีมาก พุทราต้นใหญ่ไม่ใช่สิไม่ใช่พุทราอีกแล้ว ฝรั่งต้นใหญ่นี่ก็วันนั้นห่อลูกไปก็เป็น เกิน50ลูกแน่นอนนะเพราะว่าซื้อถุงไนล่อนมาห่อเนี่ย ตั้งเกือบ100ใบ แต่ว่าใช้ไปแล้ว ประมาณ50รวมถึงฝั่งนี้ด้วย อันนี้เป็นฝรั่ง ใบด่าง ก็ยังคงมีลูกออกมาต่อเนื่อง ก็ถือว่าโชคดีมากเลย แล้วก็ เวลาเอากรวด แล้วก็ผ้าปูรองพื้นเนี่ย ก็ต้องเว้นช่องว่างให้ต้นไม้เขาให้ได้หายใจบ้างเล็กน้อย ปกติแล้วตรงเนี้ย ช่วงฤดูฝนถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยเราก็จะโกยพวกใบไม้เนี่ยออกไปให้น้อยกว่านี้นิดนึงเพื่อให้มันไม่เป็นแหล่งสะสมของพวกเชื้อราอะไรต่างๆแต่ว่าในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมามันร้อนมากเลย ต่อให้ถมยังไว้ยังไงเนี่ย พอเจอแดดจะจับตอนกลางวันก็แห้งหมด ตอนนี้ก็เลยเหมือนดูเยอะนะ แต่ช่วงนี้ถ้าเกิดฝนเริ่มลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะเริ่มโกยออกเพื่อต้นไม้เขาจะได้หายใจแล้วก็อย่างที่บอกไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อรา ก็คิดว่า ระบบการปลูกต้นไม้ที่ ออกแนว สวยงามเน้นสวยงามนิดนึง ก็มีประโยชน์จริงๆในการช่วยให้ต้นไม้ทั้งหลายตรงนี้ รอดตายจากสภาพอากาศร้อน ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา